บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดถือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี โอ้นะครับผม แกงขี้เหล็กนะครับผมโอ้เกิดขึ้นมา แกงขี้เหล็กใส่กระดูก หมูใส่หนังควาย เอฟ ซี นะ เดี๋ยวไปให้กับ เดี๋ยวยังกึมให้กับเอสในทีมงาน เอฟ ซี พี่ยาบอกว่าอร่อยสุดสุดๆนะครับผม ถึงวันนี้ก็จะมี เห็นบอกว่ามีงานเลี้ยงไอ้เสียงานเลี้ยงย่อมๆนะครับผม ปลาเผาหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันนะครับผม เอฟ ซี นี่เป็นแกงขี้เหล็กนะครับผม แกงขี้เหล็กฝีมือคุณยายนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ แกงขี้เหล็ก ผมชอบกินนะครับผมมันขมๆมัน อร่อยดีนะครับ เอฟ ซี นะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับใส่เข้าไปโอ้โหนะ เอฟ ซี ไม่ต้องพูดเถอะอะไรจะลายอะไรยังลายนะครับ วันนี้คลิปรัวๆนะ เอฟ ซี นะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับผม ส่วนมากจะไม่มีสาระนะครับ เอฟ ซี เพราะสไตล์เราสไตล์แบบ สาระไม่ค่อยมี นะครับ แต่ไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ เอฟ ซี นะ ที่ยังชมคลิปพวกเราเป็นกำลังใจพวกเรามาตลอดนะ เอฟ ซี จุดมุ่งหมายของทีมงานพวกเราคือทำความดีครับทำความดีช่วยเหลือสังคม นะครับผม ทำอะไรกัน โอ้ โห
เราแบ่งกันนะแล้วลงตัวกันเรากินคนละอ่า
อะไร
คนละหนึ่งตัว
ไปยากอยู่ ไปยากอยู่
อ้าวงานเข้าจะแล้วภาษานินลา
ทำไม ฮะ ไหนปลาโอ้หอมปลาเผาเว้ย แกงขี้เหล็กใหญ่ๆ
ได้อะไรมา
แกงขี้เหล็กโอ้
ช็อตเด็ด
โอ้แต่แล้วสิเกือบเกือบช็อก
ผมกับปลา
ฮะ เดี๋ยวเราบุกห้องครัวไอ้พี่นะมาบุกห้องครัวเลย ประมาณของเราคือห้องครัว
มาช่วยจะมาเที่ยว
ฮะ จะมาเถอะ สวัสดีครับแม่ค้าแม่ครัว
เสียงห้องแซวแซวมา
โอ้โหเดี๋ยวยัง
กันแล้วชื่นใจ
อาบน้ำแล้วเหรอเจ้าน่ะ
กอดเจ้า
อาบแล้ว
เอ้าทำไมแต่ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆช่วงนี้นะ
โอ้โหคนมันมี
เยี่ยมเป็นเจ้า
ของบริจาคเยอะ <laughs> ของของมาโอกาสเยอะเลยนี่
เรา
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ค่อยได้ซักไงไม่มีเวลาซักไงโอ้ปลานะครับผมกี่ตัวครับกี่ตัว
อ่า
โอ้
one two
โฟ four โอ้
three
four ครับ four four ตัวนะครับเอฟ
ครับผม ปลาโฟครับ
ซี สามตัวนะครับผม
สี่ครับ
โอซีโอซีโอ four ตัว
กินสองคนหนึ่งตัว
<laughs> เหนื่อยมากคิด เหรอ อ่าแบ่งห้ามแย่งกันนะ
พี่บ่าวแบ่งกันอย่างนี้นะ
อ่ะยังไง
ให้กินกันเป็นคู่สามีภรรยา
เราเราผมไม่มีคู่อ่ะ
เจ้าก็กับพี่เอกไงเจ้าเคยได้กันอยู่
เหรอโอ้
พี่น้องพี่น้อง
ได้แค่สามสี่ครั้งเอง
ฮะ
สามสี่ครั้งเอง
ตอนที่ไปตรงโน้นน่ะผมเห็นเจ้านอนด้วยกันอยู่
เออ ก็สามสี่ครั้งเองจะได้เหรอ
เพราะฉะนั้นเขาจะกินกันเป็นคู่
เออ
วันนี้เราจะจะได้รู้กันว่าใครจะหมดเร็ว
แล้วขี้มันด้วยขี้มัน
ฮะ
ขี้ขี้ปลาหรือเปล่า
ฮะ
ขี้ปลานิลน่ะ
เฮ้ยขี้มันอยู่เปล่าอยู่นะน่าจะอยู่
โอ้ เหรอ เขา อุ้ยครับผม
ของดีเลยใช่ไหม
โอ้โหทิ้งขี้กันไม่ให้กิน
ไม่ต้องให้กินก็ได้
นอกนอกกินดีกว่าผมจะขี้ปนินทิ้งนะครับผม
ที่ผมล่ะ
ทิ้งเถอะ เรียกเทศบาลมาดูเถอะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะพี่นะ ขอบคุณการรับชมนะครับการรับชม
ขับรถคันใหม่
นะครับ
มา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีมีงานใหญ่รออยู่นะครับผม เทพื้นครับพรุ่งนี้นะ เอฟ ซี
มันถ่ายทะเบียนก่อนมันต้องรู้
เทพื้นบ้านคุณยานางนะครับผม เดี๋ยวบ่าวไทโส้ขอรับประทานโค้กก่อนนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ